สวัสดีครับสำหรับคนที่เหนื่อย คนที่เครียด คนที่คิดมากอยู่ณตอนนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยฟังพอดแคสต์ episode นี้ให้จบนะครับเพราะผมมีความรู้สึกว่าหลังจากที่คุณฟังพอดแคสต์ episode นี้จบเนี่ยณตอนนี้ที่คุณกำลังเริ่มฟังอยู่เนี่ยนะครับคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าโหฉันทุกข์ฉันเหนื่อยฉันเป็นกังวลมากเลยฉันรู้สึกไม่มีความสุขมากเลยแต่ผมหวังว่าหลังจากที่คุณฟังพอดแคสต์ episode นี้จบภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีคุณจะได้กำลังใจกลับไปได้แรงบันดาลใจกลับไปได้ความสุขกลับไปได้พลังงานดีๆกลับไปหลังจากที่ฟังพอดแคสต์ episode นี้จบนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพอดแคสต์ episode นี้จะสามารถช่วยคุณได้ขนาดนั้นเลยเหรอวันนี้ผมเอา checklist มา7อย่างนะครับซึ่ง checklist แต่ละอย่างเนี่ยนะครับผมบอกตามตรงนะครับว่าแอบ spoil นิดนึงว่า7อย่างเนี่ยมันคือต้นตอของความเหนื่อย ต้นตอของความเครียดต้นตอของความคิดมากความเหนื่อยความเครียดความคิดมากต้นตอหรือสาเหตุหลักๆเนี่ยมันมาจาก7อย่างนี้เนี่ยแหละครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าไอ้7อย่างเนี่ยนะครับคุณตรงกับ checklist ข้อไหนบ้างนะครับบางคนอาจจะตรง1ข้อ2ข้อ3ข้อนะครับหรือบางคนอาจจะตรงทุกข้อเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าไอ้ checklist 7อย่างเนี่ยนะครับคุณตรงกี่ข้อพอเรารู้แล้วนะครับว่าเราตรงกับข้อไหนเดี๋ยวผมจะมาบอกความหมายของแต่ละข้อพร้อมกับวิธีการแก้ไขว่าถ้าเกิดคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้หรือตกอยู่ใน checklist นี้เนี่ยควรที่จะต้องแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะครับโอเค พร้อมหรือยังถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันข้อที่1ครับคุณกำลังรู้สึกเจ็บปวดกับเรื่องราวบางอย่างอยู่ข้อที่2ครับ คุณกำลังเกิดความผิดหวังกับเรื่องบางอย่างอยู่ข้อที่3คุณกำลังเป็นกังวลในเรื่องที่คุณเองไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องรับมือกับปัญหานั้นยังไงข้อที่4ครับคุณกำลังเกิดความกลัวขึ้นภายในใจข้อที่5ครับคุณกำลังรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องบางเรื่องกับความฝันบางอย่างของตัวคุณเองข้อที่6ครับคุณกำลังเป็นกังวลว่าสิ่งที่คุณทำอยู่แม้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่มันจะไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการและสุดท้ายครับข้อที่7คุณกำลังมีความรู้สึกว่าทำไมทุกอย่างที่ฉันวางแผนไว้มันไม่เป็นไปตามแผนเลยนะอันนี้คือ checklist 7อย่าง7เรื่องนะครับที่ ถ้าเกิดคุณตรงกับข้อไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละข้อเนี่ยนะครับมันมีวิธีการแก้ไขมันมีทางออกอย่างไรนะครับข้อที่1ครับความเจ็บปวดเนี่ยนะครับวิธีการแก้ไขเนี่ยนะครับคือไม่มีอะไรมากเลยครับมีแค่2 step คือยอมรับ แล้วภูมิใจกับมัน เฮ้ยฉันเจ็บปวดนะจะให้ภูมิใจอะไรกับความเจ็บปวดผมอยากจะบอกงี้นะครับว่าทุกครั้งที่เราเจ็บปวดพื้นที่ comfort zone หรือพื้นที่ความปลอดภัยของเรา จะขยายตัวออกไปมากกว่าเดิม เดิมทีเนี่ยพื้นที่ comfort zone ของเราเนี่ยมันจะเป็นวงกลมเล็กๆที่ถ้าอยู่ในสภาวะปกติของชีวิตเราจะไม่อยากก้าวขาออกไปจาก comfort zone นี้เลยจริงไม่จริงแต่เมื่อใดก็ตามแต่ที่เราไปเจอเรื่องบางเรื่องแล้วเรื่องนั้นมันทำให้เราต้องเจ็บปวดทำให้เราต้องทรมานมากเลยไอ้ความเจ็บปวดตรงนี้นะครับที่มันเข้ามาเยือนในชีวิตเราเนี่ยมันจะบังคับให้ comfort zone ที่มันเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยมันขยายขึ้นเว้ยแล้วพอมันขยายขึ้นเสร็จมันเกิดขึ้นคืออะไรครับพอ comfort zone มันขยายกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเท่ากับว่าเมื่อความเจ็บปวดที่เราเจอความเจ็บปวดมันมีวันหายไปเนาะเมื่อความเจ็บปวดหายไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไอ้พื้นที่เนี้ยที่ถูกขยายขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะยังคงอยู่มันคือพื้นที่ที่ถูกขยายออกมาแล้วแล้วมันก็จะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยใหม่สำหรับเราเป็นพื้นที่ที่กว้างมากกว่าเดิมเอาง่ายๆเลยครับความเจ็บปวดเนี่ยเวลาที่เราไปเจอมันปุ๊บเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีก่อนที่เราจะเจอมัน เราจะมีพื้นที่ปลอดภัยน้อยแต่พอเราเจอความเจ็บปวดปุ๊บพื้นที่ปลอดภัยเราจะกว้างมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเจ็บปวดอยู่คุณท่องเอาไว้ในใจเลยว่าหลังจากที่กูผ่านความเจ็บปวดนี้ไปได้กูจะเก่งขึ้นกูจะเก่งขึ้นกูจะมีความสามารถมากยิ่งขึ้นกูจะเติบโตมากยิ่งขึ้นกูจะทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่2ความผิดหวัง หนทางในการแก้ไขความผิดหวังคือการทำความเข้าใจว่ามนุษย์ของเราเนี่ยผิดหวังมากกว่าสมหวังอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ถ้าเกิดใครสมหวังมากกว่าผิดหวังนั่นแหละผิดปกติจริงหรือไม่นะครับการที่เราจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับมันมีทั้งสมหวังผิดหวังเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องอยู่ร่วมกับความผิดหวังนั้นให้ได้อย่าให้ความผิดหวังจากเรื่องบางเรื่องมาทำให้ชีวิตของเราทั้งชีวิตเนี่ยต้องพังทลายลงต้องจบลงบางครั้งบางทีสาเหตุที่เราผิดหวังเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าชีวิตเนี่ยต้องการให้เราได้ไปสมหวังกับสิ่งอื่นแทนที่มันเหมาะสมกับตัวเรามากกว่าบางคนอาจจะผิดหวังกับการงานที่แรกเพื่อไปสมหวังกับการงานที่ที่สองที่มันเหมาะสมกับเรามากกว่าบางคนอาจจะผิดหวังกับความรักเพื่อไปเจอกับความรักที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นความผิดหวังไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่ความผิดหวังเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่เรากำลังจะได้รับอะไรบางอย่างที่มันเหมาะสมต่อตัวเรามากกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้เท่านั้นเองข้อที่4ความกลัวทุกๆครั้งที่เราเจอกับปัญหาอะไรที่มันเป็นปัญหาใหม่ๆหรือทุกครั้งที่เรากำลังจะเริ่มต้นทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหลายครั้งความกลัวคือหนึ่งในองค์ประกอบที่จะเกิดขึ้นมาแทบจะทุกช่วงในชีวิตของเราการรับมือกับความกลัวเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับนอกจากช่างมันเพราะว่าความกลัวน่ะมันเป็นได้เพียงแค่ความกังวลซึ่งความกังวลกับความเป็นจริงมันไม่เหมือนกันจริงไม่จริงเวลาที่เรากลัวอะไรบางอย่างหลายๆครั้งลองสังเกตดูสิ่งที่เรากลัวอยู่ได้ในเพียงแต่ความคิดของเราแต่ในความเป็นจริงความกลัวกับความเป็นจริงมันคนละเรื่องกันเลยจริงหรือไม่หลายๆครั้งเรามักกลัวไปเองคิดไปเองทั้งๆที่ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นครับเมื่อคุณเกิดความกลัวขึ้นภายในใจคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยครับนอกจากบอกกับตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอว่า สิ่งที่ฉันคิดสิ่งที่ฉันกลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นบนโลกแห่งความเป็นจริงคือคนละเรื่องกันอย่าหลอกตัวเองให้กลัวไปเองแล้วทุกคนจำไว้เลยนะครับว่าเมื่อคุณสามารถผ่านความกลัวไปได้แล้วเนี่ยสิ่งที่คุณเคยกลัวมาก่อนเมื่อคุณผ่านไปได้ปุ๊บเนี่ยพอคุณกลับมาเจอใหม่คุณจะไม่กลัวสิ่งนั้นแล้วนะความกลัวมีเพียงแค่หนเดียวความกลัวมีเพียงแค่ครั้งเดียวคือครั้งแรกที่คุณกำลังจะเริ่มทำอะไรบางอย่างหลังจากที่คุณผ่านมันไปได้ปุ๊บครั้ง2ครั้ง3ถ้าเกิดคุณเจอเรื่องราวแบบเดิมคุณจะไม่กลัวแล้วนะเพราะฉะนั้นผ่านไปให้ได้คิดไว้เสมอจำไว้เสมอว่าความกลัวกับความเป็นจริงคนละเรื่องกันข้อที่5ครับรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อกับเรื่องบางเรื่องที่ตัวเองกำลังทำอยู่ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าเมื่อเราลงมือทำอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะลงมือทำตามความฝัน ทำตามเป้าหมายชีวิตมันเป็นธรรมดานะที่เราจำเป็นต้องเหนื่อยบ้างจำเป็นต้องท้อบ้างจนบางครั้งบางทีเราอาจถึงขั้นต้องตั้งคำถามกับตัวเองเลยนะว่าไอ้เชี่ยนี่กูมาถูกทางจริงๆใช่ไหมไอ้เชี่ยนี่กูทำอะไรอยู่วะบางครั้งบางทีมันถึงขั้นเราต้องตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองแต่หนทางในการแก้ไขมันคือเฮ้ยคุณจงระลึกเอาไว้เสมอว่าถ้าเกิดคุณเหนื่อยถ้าเกิดคุณท้อมันคือเรื่องปกติที่ใครๆก็เจอกันแล้วตราบใดที่ในเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่เมื่อคุณมองไปข้างหน้าคุณยังมองเห็นความเป็นไปได้บางอย่าง ที่เรื่องที่คุณทำอยู่มันจะประสบความสำเร็จแล้วคุณยังยอมรับกับความเสี่ยงต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตได้อะถ้าเกิดคุณยังเห็นความเป็นไปได้ยังยอมรับความเสี่ยงต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตได้คุณจงทำสิ่งนั้นต่อไปถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยถึงแม้ว่ามันจะท้อแต่รางวัลที่เราจะได้กลับมาหลังจากที่เราทำสิ่งนั้นแบบประสบความสำเร็จแล้วอะผมกล้าการันตีเลยว่ามันคุ้มค่าอย่างมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกำลังเหนื่อยกับเรื่องบางเรื่องท้อกับเรื่องบางเรื่องที่ตัวเองกำลังทำอยู่และระลึกไว้อย่างเสมอครับว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็เจอกันถ้าเกิดยังเห็นความเป็นไปได้ในเรื่องที่ทำยังยอมรับความเสี่ยงที่มันจะกำลังจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตหลังจากที่ทำเรื่องนี้ทำต่อไปแล้วรางวัลที่คุณจะได้กลับมามันจะคุ้มค่าอย่างแน่นอนข้อที่6ครับรู้สึกว่าทำอะไรบางอย่างไปแล้วแต่สิ่งนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จเลยผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าอันนี้คือความจริงที่แสนโหดร้ายนะเราไม่มีวันทำอะไรครั้งแรกแล้วได้สิ่งที่เราต้องการกลับมาทันทีหลายๆ ครั้งนะครับเราต้องลงมือทำมากกว่า1ครั้งมากกว่า2ครั้งมากกว่า3ครั้งมากกว่า4ครั้งบางครั้งเราจำเป็นที่จะต้องลงมือทำเป็น10 10ครั้งเพื่อที่สิ่งนั้นจะได้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณกำลังลงมือทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำเท่าไหร่ฉันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีคุณจงจำไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนต้องใช้เวลาการที่ต้นไม้ต้นหนึ่งจะเติบโตขึ้นได้มันไม่ได้ใช้ระยะเวลาเพียงแค่วัน2วันแต่มันใช้ระยะเวลาหลายปีกว่ามันจะเติบโตได้ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ล้วนจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาทั้งนั้นอะไรที่มันได้มาเร็วสิ่งนั้นอาจจะเรียกว่าฟลุกเพราะฉะนั้นความสำเร็จก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณกำลังทำเรื่องอะไรอยู่แล้วคุณมีความรู้สึกว่าแม่งไม่สำเร็จสักทีวะจำไว้ครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นหนทางในการแก้ไขปัญหานี้ไม่มีอะไรมากเลยครับนอกจากตรวจสอบตัวเองดูว่าฉันทำเต็มที่แล้วหรือยังฉันให้เวลากับสิ่งนี้มากพอแล้วหรือยังสุดท้ายครับข้อที่7ถ้าเกิดคุณกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยหลายๆอย่างในชีวิตทำไมแม่งไม่เป็นไปตามแผนเลยวะคุณจงฟังข้อนี้ให้ดีๆนะครับว่าหนทางในการแก้ไขปัญหานี้ต้องทำยังไงผมอยากจะบอกงี้นะครับว่าหลายครั้งเรามักวางแผนนะครับว่า ชีวิตของเราจะเป็นยังไง 1 2 3 4 5 6 7 8 ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าพอเราวางแผนเสร็จปุ๊บเราอย่าไปยึดติดกับแผนที่เราคิดขึ้นมาเองในหัวเราจำเป็นต้องเตรียมใจเผื่อสถานการณ์จริงเอาไว้บ้างเพราะแผนที่เราคิดขึ้นเองในหัวกับความจริงที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมันคนละเรื่องกันเวลาที่เราวางแผนเราใช้ประสบการณ์เราใช้องค์ความรู้จากอดีตที่เราเคยสั่งสมมาแต่การวางแผนมันคือการเล่นเกมกับอนาคตเราไม่ได้เล่นเกมกับอดีตเพราะฉะนั้นจงเผื่อใจไว้เถอะว่าอนาคตอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางแผนอะไรบางอย่างจงเตรียมใจไว้อย่างสม่ำเสมอว่าหลายๆ ครั้งมันมักจะไม่เป็นไปตามแบบแผนที่เราวางเอาไว้ฉะนั้นหนทางในการแก้ไขคืออะไรครับแก้ไขที่ mindset อย่างเดียวเลยครับเวลาที่เราจะวางแผนอนาคตเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับย้ำอีกครั้งนึงว่าการวางแผนอนาคตเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วคนทุกคนควรทำแต่เมื่อเราวางแผนเสร็จปุ๊บแล้วเรากำลังจะเริ่มต้นเดินไปตามแผนที่เราวางเอาไว้สิ่งที่เราควรทำที่สุดไม่ใช่การยึดติดอยู่กับแผนที่วางแต่คือการมองและโฟกัสอยู่กับปัจจุบันขณะไม่ใช่ไปโฟกัสกับแผนในหัวถ้าเกิดสมมุติว่าคุณขับรถนะครับจะไปเชียงใหม่แต่คุณไม่รู้ว่าเชียงใหม่จะไปยังไงคุณก็เปิด GPS ดูว่าเฮ้ยเชียงใหม่ไปยังไงพอคุณเปิด GPS ดูปุ๊บคุณปักหมุดปุ๊บคุณได้แผนที่ปุ๊บสิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อไปคืออะไรครับคุณจำเป็นต้องขับรถแล้วคุณต้องโฟกัสอยู่ตรงหน้าว่าคุณกำลังจะเจออะไรข้างหน้าคุณจะเจอรถ10ล้อไหมคุณจะต้องขึ้นทางด่วนไหมคุณจะต้องเลี้ยวทางซ้ายหรือคุณจะต้องเลี้ยวทางขวาคุณต้องโฟกัสอยู่ข้างหน้าเพื่อที่คุณจะได้ไปถึงหมุดหมายหรือไปถึงเชียงใหม่ที่คุณตั้งใจจะไปไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่ปักหมุด GPS แล้วขับตาม GPS อย่างเดียวโดยที่มึงไม่มองกระจกหน้าเลยจริงหรือไม่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางแผนอะไรก็ตามแต่อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่อยู่ข้างในแผนเรามาก การวางแผนคือการไกด์ชีวิตเราคร่าวๆว่าฉันจะไปใน direction นี้ ฉันจะมีชีวิตประมาณนี้ แต่อย่าลืมโฟกัสกับความเป็นจริงว่าอะไรเกิดขึ้นอยู่ณตรงหน้า แผนเราต้องปรับเปลี่ยนยังไงไหม เราต้องปรับใช้ยังไงไหม เราต้องปรับเปลี่ยนยังไงไหมเราต้องแก้ไขอะไรไหม เราต้องปรับตัวอะไรเพิ่มเติมไหม เพื่อที่เราจะได้ไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการ ซึ่งนี่ก็เป็น7 checklist นะครับที่เอามาให้เช็คกันนะครับว่าคุณตรงกับข้อไหน อย่างที่บอกนะครับว่าหลายๆ คนอาจจะตรง 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ แต่บางคนอาจจะตรงทุกข้อเลยก็ได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก ซึ่งถ้าเกิดเป็นไปได้ผมอยากจะให้คุณลองฟังทุกข้อ เพราะว่าไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่ง คุณก็จะต้องเจอครบหมดทุกข้ออย่างแน่นอนนะครับผม ซึ่งผมอยากจะบอกงี้นะครับว่า7 checklist ที่คุณนั่งเช็คตัวเองไปเนี่ยนะครับ7อย่างเนี่ยนะครับมันคือเงื่อนไขบางอย่าง มันคือมูลค่าบางอย่างที่เราจำเป็นต้องจ่าย คุณลองสังเกตดูดีๆ หรือว่าคุณลองคิดดูดีๆนะครับว่าหลังจากที่คุณผ่านเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ไปได้แล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาก็คือ คุณจะเติบโตมากยิ่งขึ้น เก่งมากยิ่งขึ้นสำเร็จมากยิ่งขึ้น สาเหตุที่เราเหนื่อยสาเหตุที่เราคิดมาก สาเหตุที่เราท้อ สาเหตุที่เราเครียดมันเป็นเพราะว่าอะไรครับ มันเป็นเพราะว่าชีวิตกำลังโยนบททดสอบอะไรบางอย่างให้กับเรา เพื่อให้เราผ่านมันไปให้ได้ และเมื่อเราผ่านมันไปได้ เราจะเก่งขึ้น เติบโตมากยิ่งขึ้น ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าสำหรับคนที่เหนื่อยสำหรับคนที่เครียดสำหรับคนที่กำลังคิดมากอยู่เนี่ยนะครับลองมองในมุมกลับ ลองกลับมุมมองดูว่าเฮ้ยสาเหตุที่คุณต้องเหนื่อยแบบนี้สาเหตุที่คุณเครียดแบบนี้สาเหตุที่คุณคิดมากแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดลองมองดีๆเนี่ยเรากำลังเติบโตมากยิ่งขึ้น เรากำลังเก่งมากยิ่งขึ้น จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามองว่าเรื่องที่คุณกำลังเจออยู่ปัญหาที่คุณกำลังพบเจออยู่เนี่ยนะครับที่ทำให้คุณต้องเหนื่อย ที่ทำให้คุณต้องเครียดที่ทำให้คุณต้องคิดมากเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีจำเอาไว้ว่าเมื่อเราสามารถผ่านมันไปได้แล้ว สิ่งเหล่านี้มันคือพรวิเศษ มันคือของขวัญชิ้นพิเศษที่มาในรูปแบบอัปลักษณ์เฉยๆเมื่อคุณผ่านมันไปได้ คุณจะขอบคุณมันนะครับที่มีสิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้คุณสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ไปได้ เพื่อที่คุณจะได้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็หวังว่าพอดแคสต์ episode นี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามผมนะครับ ตอนนี้ YouTube ของผมสามารถกด Super Thanks ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากที่จะ donate ผมนะครับ ก็สามารถกดเพื่อ support เพื่อสนับสนุนผมได้นะครับผม หรือถ้าเกิดใครอยากจะ donate ให้ผมผ่านทางพร้อมเพย์ผมก็จะขึ้นเอาไว้ให้นะครับ ซึ่งคุณสามารถ donate ผ่านทางพร้อมเพย์อันนี้ได้เลยนะ แล้วถ้าเกิดคุณโอนมาเสร็จปุ๊บ คุณสามารถทัก IG มาหาผมก็ได้นะครับ แล้วก็บอกว่า เอ้ยโฟกฉันสนับสนุนคุณนะครับ แล้วก็ส่งสลิปมาให้กับผม เพื่อที่ผมจะได้ขอบคุณเป็นการส่วนตัว แล้วก็ขออนุญาตนำชื่อของทุกๆคนเนี่ยที่ donate มาสนับสนุนผมเนี่ยขึ้นตรงท้ายเครดิตนะครับ ซึ่งเงิน support ตรงนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Super Thanks ไม่ว่าจะเป็นทาง donate ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามแต่ สิ่งเหล่านี้นอกจากว่าผมจะเอาไปเป็นค่าน้ำค่าไฟในการทำคลิปเนี่ยนะครับ ผมยังจะเก็บรวบรวมเงินส่วนหนึ่ง เอาไปซื้อกล้องใหญ่เพื่อ up quality ในการทำคอนเทนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนผมก็สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกไม่เป็นไรเลยครับ ขอเพียงแค่คุณกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพียงแค่นี้ก็เป็นการ support ผมอย่างมากๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครยังไม่กดไลค์ ใครยังไม่กดแชร์ ใครยังไม่กด Subscribe แล้วใครยังไม่กดกระดิ่ง อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับผม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่าฟังจบแล้วดูจบแล้วรู้สึกยังไง ขอบคุณทุกคนมากครับที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่า podcast episode นี้ทุกคนจะได้รับประโยชน์กลับไปไม่มากก็น้อยจริงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ podcast episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ